โดนครับ สวย โอ้ย ปลาสวดสีเขียวนะครับ ครับ สวยเลย เอ้ยลงไปลึกเลยครับ ครับ ปลาสวดสีเขียว ไม้ก็ นี่เลยครับไม้ ตีข้ามฝั่ง แล้วลากมาพยายามตีให้ขึ้นฝั่งให้ได้ครับปลามันเขี้ยว ถ้า ตกกลางน้ำยังไงมันก็ไม่กัดครับเพราะว่ามัน เขี้ยวละจะตกใจ ตีข้ามฝั่งไป แล้วลากมา ปลาอยู่ริมฝั่งครับ ถ้ามีตัวซัดแน่นอนครับตาสวดสีเขียว ครับ อย่างนี้ครับ ไหนก็ฝากผลงานด้วยครับ ยางไทภูครับ ตาสวดสีเขียว ใช้ ขนาดสองเซนครับเหยื่อ ปลาไซส์สวยเลย เอาเลยครับ ขอบคุณครับ อยู่แล้วครับ แว้นครับ แว้นก็ยังดี มีแต้มนับแต้มหมดครับ นี่ครับ ตาสวดสีเขียวครับ ตีขึ้นฝั่งแล้วลากลงเนียนๆครับมีตัวกัดแน่นอนครับเหยื่อขนาดสองเซน ไม้ก็ นี่ครับ ปลายไผ่ไหมครับ เนี่ยที่มันล้มมา ตีข้ามฝั่งไปนู่นเลยครับตรงคันนา ค่อยๆเหยาะๆเหยาะๆลงเขย่าเขย่าลงมา เนียนๆครับเหมือนกับ เหมือนกับเขียดกบเขียดมันย่องลงน้ำอะครับ อะไรประมาณนั้นจินตนาการดีๆพอเห็นปุ๊บมันก็ วิ่งเข้าใส่เลยครับ ทำยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับตาสวดสีเขียว ขนาดสองเซนกบยางไทภูครับ เอาด้วยครับขอบคุณครับ